คลิปนี้เป็นวิธีการเทรดตาม Signal นะคะวิธีการเทรดตาม Signal มาเริ่มต้นในฝั่งของ Buy ก่อนนะคะ สมมุติว่าเราเห็นซิกโค้ดส่งมาแบบนี้ปุ๊บ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะต้องมาดูก่อนว่าตรงเนี้ยโค้ดเขาออกอะไรนั่นเองนะคะ เราต้องดูแล้วว่า เฮ้ย เทรดตัวไหน อย่างอันเนี้ยโค้ดเทรดทองใช่ไหมเรารู้แล้วว่าโค้ดเทรดทอง พอเรารู้แล้วว่าโค้ดเทรดตัวไหน เรามาดูตรงนี้ต่อนะคะ ดูว่าโค้ดเขาเทรดฝั่งไหน เทรดฝั่งไหน เทรด buy หรือ sell นั่นเอง อันเนี้ยเป็นเทรด buy ใช่ไหม เราก็ buy คราวนี้เรารู้แล้วว่าเราจะต้อง เทรดทอง buy นั่นเองนะคะ แล้วเราก็มาดูตรงนี้ต่อ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าราคา ที่โค้ดเข้า ราคาสัญญาณราคาที่เข้า ราคาที่เข้านะคะ เวลาเราเทรดตาม Signal นะ เวลาเราเทรดตาม Signal เราจะต้องเข้าในราคาที่ดีกว่านะคะ เราจะต้องเข้าในราคาที่ดีกว่า แล้วก็มาดูตรงนี้ SL กับ TP นั่นเอง SL กับ TP ตรงนี้เราตั้งตามได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นการคำนวณมาให้เรียบร้อยแล้ว วิเคราะห์มาให้เรียบร้อยแล้ว เราก็ตั้งตามได้เลย เราก็ตั้งตามได้เลยนะ วิธีการเทรดตามซิกนะคะ แล้วก็ดูยังไงว่าราคามันดีกว่า วิธีการดูนะคะ เดี๋ยวแอลพิมพ์ให้นะ เดี๋ยวนะ แอลพิมพ์ก่อน ราคาที่ดีกว่านะคะ ก็คือราคา ที่ดีกว่า ในส่วนของ buy เนี่ย จะต้องเข้าในราคาที่น้อยกว่า เดี๋ยวนะ ราคาที่ดีกว่าคือราคาที่น้อยกว่าซิกง่ายๆเลยนะคะ ง่ายๆเลยก็คือตอนนี้ซิกอะอยู่ที่ราคา 1965.97 แสดงว่าราคาที่น้อยกว่าก็คือเราจะต้อง เทรด ซื้อ buy เนี่ยกด buy ในราคาที่น้อยกว่า 1965.97 นั่นเอง ก็สมมุติว่าตอนนี้กราฟมันวิ่งอยู่ที่ 1960.97 สมมุตินะ เดี๋ยวมันไกลไป เดี๋ยวเอาสัก 1964 ตอนนี้ราคาปัจจุบันมันอยู่ที่ 1964.00 มันน้อยกว่า เห็นไหมคะ น้อยกว่า แสดงว่าซิกอันเนี้ย เรากด buy ได้เลยนะคะ เรากด buy ได้เลย กด buy ได้เลยนะคะ เพราะว่าราคามันน้อยกว่า ราคามันน้อยกว่าซิก แสดงว่าราคาดีกว่านั่นเองนะคะ เราก็สามารถเข้าได้เลย แต่ถ้าสมมุติว่า ราคาปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่ 1966.00 เดี๋ยวมันใกล้ไป 1967.00 โค้ด buy 1965.97 แต่ตอนเนี้ยราคาปัจจุบันพอเรามาดูกราฟตอนเนี้ยเอ้ย กราฟมันมาอยู่ราคา 1967.00 แล้ว แสดงว่าราคามันไม่ดีแล้ว เพราะว่าโค้ชเนี่ยกำไรไปเท่าไหร่แล้ว กำไรไปตั้ง100กว่าจุดแล้ว โค้ชบวกไป สัญญาณเนี่ย บวกราคาไป100กว่าจุดแล้ว บวกไป100กว่าจุดแล้ว แสดงว่าไม่ทันแล้ว ราคาไม่สวยแล้ว เราก็ไม่ต้องเข้านั่นเองนะคะ แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราไปดูราคาปัจจุบันเนี่ย เราไปดูราคาปัจจุบันเนี่ย มัน ใกล้เคียงมากๆ อย่างเช่น 1966.00 แสดงว่ามันวิ่งไปเท่าไหร่เอง มันวิ่งไปประมาณไม่เกิน 50 จุด เห็นไหมคะ มันวิ่งไปไม่เกิน 50 จุด อ่ะ เดี๋ยวแอลขอ ลบก่อน 6597ลบ6600อ่ะวิ่งไปแค่3จุดอย่างเงี้ย ราคามันวิ่ง ห่างไปแค่3จุดเองขึ้นไปแค่3จุด ไม่เกิน50จุด นะคะเราก็เข้าได้เหมือนกันนะคะก็เข้าได้เหมือนกันวิธีการที่จะเข้าตาม signal เนี่ยเราต้องเข้าราคาที่ดีกว่าแต่ถ้าราคาตอนนั้นเนี่ยมัน ห่างจากราคา sig เนี่ยไม่เกิน50จุด เดี๋ยวแอลขอเขียนแป๊บห่างจาก sig ไม่เกิน50จุด เราก็สามารถ กดได้เหมือนกันนะคะอันนี้ วิธีการเทรดตาม Signal นั่นเองนะคะอันนี้คือวิธีการเทรดตาม Signal นั่นเองอันนี้ในส่วนของ Buy นะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งให้เราดูว่าโค้ชเนี่ยเขาเทรดตัวไหนนะคะ โค้ชเทรดตัวไหนแล้วก็เทรดฝั่งไหน โค้ช buy คราวนี้เรารู้แล้วว่าเราต้อง buy ทองเราก็มาดูราคา ของ sig ว่าราคาที่เขาเข้าเนี่ยมันคือราคาที่เท่าไหร่ พอเราดูราคาเสร็จเรามาดูกราฟของเราณตอนนั้นณปัจจุบันที่เราจะกดออกออเดอร์ว่าราคาเนี่ยมันวิ่งไปถึงไหนแล้วถ้าราคามันน้อยกว่า sig เราก็กดได้เลยแต่ถ้าราคามันมากกว่า sig แต่ไม่เกิน50จุดเราก็กดได้แต่ถ้ามันเกิน50จุดแล้ว เราก็ไม่ต้องกดแล้วเพราะว่าราคาเริ่มไม่ดีแล้ว อันนี้ก็คือวิธีการเทรดตามสัญญาณในส่วนของฝั่ง buy นะคะ ต่อไปมาดูในส่วนของฝั่ง sell นะคะ มาดูในส่วนของฝั่ง sell มาดูในส่วนของฝั่ง sell ในฝั่ง sell ตรงนี้ก็จะตรงข้ามกับ buy นั่นเองเดี๋ยวแอลขอพิมพ์สักครู่หนึ่ง เทรดตามสัญญาณนะคะ เทรดตามสัญญาณในส่วนของฝั่ง sell บ้างนะคะ ในส่วนของฝั่ง sell เหมือนเดิมเลยเราก็แค่ดูว่า โค้ชเนี่ยเขาออกตัวไหนนะคะ เขาเทรดตัวไหนนั่นเอง ดูว่าสัญญาณเนี่ย เทรดตัวไหน ตัวที่เทรดนะคะ แล้วก็ดูพอเรารู้แล้ว เฮ้ย เราจะต้องเทรดคู่เงิน GBP USD เสร็จแล้วเรามาดูว่าเทรดฝั่งไหน ดูว่าซิกเนี่ยเขาเทรดฝั่งไหน อย่างอันเนี้ยฝั่ง sell ใช่ไหม เทรดฝั่ง sell เราก็รู้แล้ว เราจะต้อง sell GBP USD พอเรารู้เสร็จเรามาดูราคา มาดูราคานี้นะคะ มาดูว่าราคาเข้าเนี่ยเท่าไหร่ ราคาของซิกเนี่ย ราคาที่เข้า ส่วน SL กับ TP นะคะ SL กับ TP เราก็ตั้งตามได้เลยนะคะ เราก็ตั้งตามได้เลย เราก็ตั้งตามได้เลยนะคะ ในส่วนของ SLTP นะ แล้วก็ ราคาที่เข้าในฝั่งของ sell เนี่ย sell ราคาที่ดีกว่าก็คือราคาที่มากกว่าซิกนั่นเอง เดี๋ยว L พิมพ์ L พิมพ์นะ แป๊บหนึ่งนะ ราคาที่ดีกว่า คือราคาที่ มากกว่า ราคาที่ดีกว่าก็คือราคาที่มากกว่าซิกนั่นเองนะคะ ก็คือราคาที่ มากกว่านะ ในส่วนของ sell นะคะ ส่วน buy นี่คนละอันกันนะคะ อันนี้ sell buy ก็ดูอันเมื่อกี้นะ อันนี้ sell นะคะ sell เรารู้แล้วว่าราคาที่เข้าเนี่ยมันคือ 1.22700 ราคาที่ดีกว่าก็คือราคาที่มากกว่า ก็คือถ้าเราไปดูกราฟและมันมากตอนเนี้ย กราฟเนี่ยมันอยู่ในราคาที่มากกว่า 1.22700 แสดงว่า เราก็สามารถกด sell ได้นั่นเอง สมมุติว่าตอนนี้กราฟมันวิ่งอยู่ที่ 1.22800 มันมากกว่าใช่ไหม เห็นไหม แสดงว่าเรากด sell ได้เลย เรากด sell ได้ นะคะ เพราะว่ามันมากกว่าตั้ง 100 จุดไง มันมากกว่าตั้ง 100 จุดนะคะ มันมากกว่า 100 จุด เราก็ sell ได้เลย แต่ถ้าสมมุติว่า สมมุตินะ ตอนนี้ราคามันวิ่ง อยู่ที่ 1.22 600อ่ะ ราคามันอยู่ที่ 1.22600 ราคามันทำไม ราคามันน้อยกว่า แสดงว่าเราเข้าไม่ได้แล้ว ราคาไม่ดี ราคาไม่สวยแล้ว เราก็ไม่ต้องเข้านะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ากราฟมันวิ่งอยู่ที่ 1 2 2 7 3 0อ่ะ ราคามันทำไม เอ้ย ไม่ใช่ 730สิ ต้อง 680อ่ะ ราคามันวิ่งลงมา 680 แล้ว ราคามันน้อยกว่า ราคาซิก แต่ว่ามันน้อยกว่าเท่าไหร่เอง มันน้อยกว่า 20 จุด ใช่ไหม มันน้อยกว่า 20 จุด เราก็สามารถเข้าได้นะคะ เพราะว่ามันไม่เกิน 50 จุด นะ อ่ะ เดี๋ยวแอลเขียนให้เพิ่มก็คือ ถ้า ราคา วิ่ง ไม่เกิน 50 จุด เราก็เข้าได้ เราก็ sell ได้ เห็นไหม มันลงมาแบบ 20 จุดเองอะแสดงว่าเราก็เข้าได้ นะคะ เราก็เข้าได้เพราะว่า มันไม่เกิน 50 จุดนะคะ เราก็ sell เลย แค่นี้เอง วิธีการตามซิก ทวนอีกครั้งหนึ่ง วิธีการตามซิก ให้ดูว่าตัวที่เทรดเนี่ยคืออะไร นะคะ แล้วก็ดูว่าเขาเทรดฝั่งไหน sell หรือ buy อย่างอันเนี้ย sell ใช่ไหม เรารู้แล้ว เราต้อง sell GBP USD แล้วก็ดูราคาที่เข้า เราก็ดูราคาที่เข้า พอดูราคาที่เข้าแล้ว แสดงว่าเราก็จะต้อง sell GBP USD น้อยกว่าราคา 1.22700 นั่นเอง เราก็จะต้องเข้าราคาที่น้อยกว่า หรือถ้ามันวิ่งลงมา ไม่เกิน 50 จุด เราก็เข้าได้เหมือนกัน นะคะ เราก็เข้าได้เหมือนกัน เพราะว่ามันยังไม่เกิน 50 จุดนะ ราคายังถือว่าโอเคอยู่ ยังไม่ได้วิ่งไปไกลกันมากนะคะ แต่ถ้ามันเกิน 50 จุดไปแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องเข้าแล้ว เพราะราคาเริ่มไม่ดีแล้ว แล้วก็ SLTP เนี่ย เราก็ตั้งตามได้เลย อันนี้คือวิธีการเทรดตาม Signal ในส่วนของฝั่ง sell นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งง่ายๆ sell ราคาที่ดีกว่าก็คือจะต้องเข้าในราคาที่มากกว่าซิก ส่วน buy เราจะต้องเข้าในราคาที่น้อยกว่าซิก อันนี้ก็เป็นวิธีการเทรดตาม Signal แบบง่ายๆนั่นเองนะคะ